มาแล้วนะคะท่านผู้ชมแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่เป็นไดอยู่ดีไม่แห้งถามกันซะก่อน <laughs> อาดังๆจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า เออ จ้า
เอฟ ซี ก็สิบ่ได้ยินกันเว้าคอย
เออ
ฝนตกบ่มื้อนี้
เอ้ยฝนตกอยู่เด้
สดชื่นบ่
ก็บ่ได้ไปไสอยู่นี่สดชื่นตัวผิงไผ่มืดมือหนาว
โอ้พิงไฟอยู่ไส
นี่เด้ไผ่ยายอยู่เตาเล้ย
โอ ยแม่คือแน่นอนแท้
เอาถ่าน
ท่าน
พูดน่ะ
ใส่
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ
โอ้ยกาน้ำร้อนสดน้ำพร้อมบ่แม่ บ่
แอดมินกับเพิ่งมาตามตัวเด็กแนวทาง
บ่ได้ต้มเลยน้ำ
ฮะ
ครั้งแรก
ร้อนกะ
บ่ได้ต้มบ่
นะครับ
หืม
โอ้บ่เป็นหยังหนูอันนั้นนะคะ
ต้มก็ต้มแต่น้ำธรรมดา
จ้ะ
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับคุณแม่สืบนะคะ
คุณแม่สืบเหรอครับเนี่ย
แมน
อ๋อนึกว่าคุณแม่นางคุณแม่เนาะ <laughs> โอ้
โอนคุณแม่นางไปเฮือนเขา
บอกครับ
ค่ะ
ไปหันแหละเรา
จ้ะ
ครับ
เขาไป
จ้ะ
โซกันอยู่หันแหละ
หาบ่เป็นหยังก่อนสิไปหาคุณแม่นางอันพอดีว่าเพิ่นอยู่ใกล้กันนะคะแอดก็เลยว่าแวะอีแม่ปะก่อน
ตัวนั้น อืม
เมื่อนั้นเฮาก็ได้
ยายก็ย่างออกไปว่าหันยายก็ว่าสิไปพุ่นแล้ว
ค่ะ
เออรถคือรถ
รถผู้ใดว่าติ
ก็คือเดียวเขาไม่รถได้เนาะก็ว่า
ค่ะ เมื่อนั้นหนูบ่ได้เอาคันนี้มาติแม่สีดำมันบ่
<laughs> เออ
จ้ะ
ก็หลงติ
ค่ะเอาพี่น้องแบบว่า เอฟ ซี เพิ่นว่า รอติดตามคุณยายสืบเพิ่นว่าเมื่อนั้นเฮาเว้าให้กันฟังแหม
เออ
ที่เฮาเล่าสู่กัน เอฟ ซี ฟังกันแหมแม่
จ้า
เมื่อนั้นแม่บอกว่าเป็นเลขมักแม่นบ่ค่ะ
จ้า
นั่น
ก็มักเท่านั้นแหละยายนั่น
ค่ะเมื่อนั้นมักตัวใดก็แม่เว้าให้
เท่าเดียวนี่
เอฟ ซี ฟังใหม่ดูเลขมัก
เลขมักนั่นบอก
จ้ะ
ยายก็มักเก่าหกนั่นแหล้ว
เก้าหกนะคะ
จ้า
ได้มาจากไสครับยายเก่าผม
มักเองนี่แหล้ว
โอ้มักในใจเองจะบอกครับ
จ้า
เก้าหกกับเก้าสี่แม่นบ่เมื่อนั้นแม่
บ่ได้ฝัน
อืม
เก้าหกกับเก้าสี่แม่นบ่
เออก็
หนูเขียนสองตัวด้วยเมื่อนั้นจ้ะ
เป็นเด็กมักซื่อๆบ่ได้ฝันเลย
เลขมักซื่อๆยาย ฮะแต่ว่านอนคืนนี่ว่าสิ
แต่ว่า
แน่
พันก็บ่เห็นพัน
โอ
โอ้บ่ฝันเลย
บ่พันเลย
้ บ่ฝันปกติแม่น่ะจะฝัน
อืม บ่พัน
บ่แต่ก่อนนั้นแม่บอกว่าแม่ฝันส่วนมากฝันแล้วก็ได้เลขฝันแม่นบ่ค่ะอืมมื้อนี้โค้งสุดท้ายเลยยังบ่ฝันอยู่
อืม
<laughs>
บ่พัน
คือเทื่อผัดฝันดีบ่แม่
พันอยู่
อ๋อค่ะ
บ่พันเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
คันพันก็บ่จือดอกเป็นหลงๆลืมๆแหละ
อ๋อ
อืมยายนั่น
ค่ะ
นายอันนั้นแล้วเราพัน
ผู้ใดแม่ฝัน
นายนางนั่นแหละ
โอ้เพิ่นฝันดีแม่นบ่
ยาย ยายนางยายแอดชื่อเราเขาเอิ้นยายนาง
อ๋อจ้ะ
อืม ยายแอด
อ้าวหมาคือเห่าแท้พี่น้อง
อืม
เป็นปกติ
เท่านั้นแล้วล่ะเอ้ย
ฮะ ฮะ
ยายก็เท่านั้นแล้ว
เอาเท่านี้
อืม
คุเทื่อฝันดีคักปานหยัง
เดี๋ยวก็คือจังสิล่ะ
อืม คุเทื่อฝันงวดนี้บ่ฝันจักแหล้วพี่น้องเราบอกว่าอีแม่นั้นได้เลขดีคุเทื่อเนาะ
ยายก็ได้ <coughs>
ได้เลขดี
บนยายฝันอยู่บ่ครับจำบ่ได้บ่ครับ
บ่
บ่ฝันเลยจังซี่บ่ครับ
บ่ฝัน
อืมแสดงว่างวดนี้ได้แต่เด็กมัก
อีแม่
จ้ะ
แต่เด็กฝันน่ะถือมาจากงวดละยาย
เคยฝันน่ะไหมแม่แต่ก่อนนั่น
ก็พันแต่กี้เนาะ
ครับ
แต่ก่อน
แต่ก่อนโอ้ยยายก็พัน พันก็พันแม่เพิ่นอยู่หน้ายาย
ครับ
อ๋อยายอยู่นา นอนอยู่นาบ่ยาย
บิเออ แต่หลังๆพุ่นละ
จ้ะ
แต่ด้นเลยแหละ
แต่ก่อนแต่เก่า
อืมแต่สองสามปีมา
ค่ะแม่
พ่อใหญ่รถตายหนีปะ
จ้ะ
เพิ่นรถมามาเขาความพันมาถามแน่เพิ่นว่า
ค่ะ
พ่อใหญ่ก่อนไปไสล่ะคือบ่เห็นจักเทื่อว่าซั่น
ค่ะ
จักไผผัดตอบเขาว้ายเราตายแล้วเด้ว่าซั่น
อืม บ่
ครับ
นุ่งผ้าสลง้
โอ
ผ้าสลง
ค่ะ
<coughs> กับเสือข้อบ่วงเสือข้อข้อหดกลับคืนไปอันความพันยายน่ะเพิ่นว่าสิบห้าสิบหกเด้อเลขว่าซั่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยายหนเมือเลย
ค่ะ
ยายก็ซื้อตัวหาบาทก็ตรงเลยสิบห้า
งวดนั้น สิบห้างวดนั้นออกสิบห้าบ่ค่ะแม่อื
ยายซื้อนั่นเพิ่นบอก
มยายซื้อสิบห้า
เพิ่นบอก
ค่ะ
แต่ว่าคุณบอกสองตัวสิบห้ากับสิบหกนี่บ่ครับอืม
ค่ะ
เท่านี้
ครับ
บ่หลายแต่สองสามปีต่อมาได้หรอวะ
อืม ค่ะ
ครับ
จังว่าเฮาไปถอนเจ้าออกไปนอนหน้าโอ้ย
อืม <laughs> มันไปบ่ได้แล้วเฒ่าแล้วเนาะแม่
ไปบ่ได้แล้วน้ำสางก็บ่มีกินน้ำก็บ่มี
ครับ
ฉันคือแต่เก่าพายเอาส่งสิหาไปก็ได้ได้วะ
แต่ก่อนเรามีแรงเนาะแม่เนาะอันนี้เราก็เฒ่า
บาดนี้มันบ่ได้แล้วฉันดอก
มันไปยากลำบากนะเนาะ
อีแม่
ไม่ยาก
ยายเนาะ
อายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ
ลำบาก จ้าผู้ปูนพุ่น
ค่ะ
ครับ
ใกล้ใกล้ภูปูนบ่แม่
อยู่กับโตผู้ปูนนั่นแหละ
เอาอยู่ตรงภูปูนเลยติ
จ้า
โอ้หนูได้ยินว่าหม้องภูปูนน่ะเพิ่นให้โชคดีดีเดะเจ้าที่อยู่หั้นน่ะ
ตีน ตีนผู้เลย
แต่ของแม่อยู่ตีนภูแม่นบ่
ตีนผู้เลย
โอ
ห้องตกลงมา
้ ค่ะโอ้เป็นตาคิดฮอดเนาะแม่เนาะ
เออ
แต่เราไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ไปบ่ได้
แต่ว่าแม่เข้ามาอยู่บ้านแม่ก็อั่นเพิ่นก็เคยมาเข้าความฝันบ่
คันอันนี้แล้วมาเขาความพัดอันมานอนบ้านนี่แหละ
อันอันที่ได้เพิ่นก็ตามมาบอกบ่โอ้แต่ว่ามันเป็นก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ อืมอืม
งวดก่อนก่อนก็ส่วนมากก็สิมาบอกเป็นโตบ่รึเป็นจั่งใดแม่
ก่อนหมดก่อน เป็นโตนี่แหละยายจังสื่อได้ท่านพันก็ได้
อ๋อส่วนมากสิบอกเป็นโตเลย
จ้า
ถ้าเพิ่นบอกนี่เพิ่นสิร้องบอกเลยบ่คะรึจั่งใด
เพิ่นบาดเพิ่นสิไปเพิ่นก็ว่าต้นนั้นต้นนี้เด้อเพิ่นก็ว่าติก็ไปยายก็หูเมือ
อืม ครับ
เท่านั้น
อืม อันนี้คือว่าสิเป็นคล้ายๆกับอัน อันเอิ้นผีนาบ่แม่ เอิ้นเอิ้นผีนาตามมาบอก
จ้า เจ้าของเจ้าของนายายนั่นแหล้ว
อืม
เจ้าที่เจ้าทานเพิ่น
รู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่ยาย เจ้าของนารู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่ครับ
บ่จักเด้เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ครับ
เอ <laughs> อ
โอ้ยเจ้าไร่เจ้านาก็บ่รู้แหล้ว
<laughs> เพิ่นบ่บอกชื่อเนาะ
อือรู้จักเพิ่นมารู้จักชื่อบ่จักชื่อเพิ่น
เนาะแม่เนาะ
ครับ
เพิ่นหัดมา
ยายเคยเห็นเป็นโตบ่
เห็นก็เป็นโตนี่แหล้ว
ครับผู้ชายเขาเป็นหญิงยาย
ผู้ชาย
โอ
ผู้ชายบ่เป็น
้
ชาย
ปู่จั่งซี้บ่ครับ
เป็นโตรูปร่างเพิ่นนั่นคืออีตาเพชร
รูปร่างเป็นจั่ง ครับ
ตาเพชร
สูงใหญ่บ่ครับ
เพิ่นก็นุ่งผ้าสลงนุ่งเสื้อ
อืม
อ๋อ
คอกลมสีขาวมา
ค่ะ
โอ้ยก็คือตาเพชรนี่นะ
ค่ะแม่
ตาเพชรเราก็คนรอคนอันนั้นอยู่
อืม
คนผู้สูงผู้ใหญ่ผู้งามอาดลาดบ่ค่ะแม่
เด้ เออเอออาลาดคือเทียนนี่แหละล่ะก็ได้
ครับ
เคยมาบอกจักเทื่อแล้วแม่
บ่มาจักเทื่อเดียวนี้
บ่แต่ก่อนเคยมาบอกซ้ำกันจักเทื่อ
จักแต่กี้ก็
มาบ่อยบ่
พ่อใหญ่ยังพ่อใหญ่ลาวตกปีตกเดือนมาลาวไปเลี้ยง
ค่ะ อ๋อไปครอบเพิ่นตลอดบ่
เออบ่ทันได้ไปปีนี้ยายบ่ทันได้ไปจั่งใด
อันแน่ บ่
อืม
โอ้ ปีนี้บ่ทันได้ไปอยู่
หือ
แหน่ มันเลยบ่ได้เลขตั่วเพิ่นบ่นำมาบอก
เออ
คุเทื่อเพิ่นได้เลขนำเพิ่นเป็นโต
ได้ เออ
บ่ค่ะ อืม แสดงว่าผีเจ้าไร่เจ้านาอีแม่นะซั้นเนาะ
เออ
อืม ถ้าบอกเพิ่นก็สิบอกเป็นโตติค่ะแม่
เป็นโตตั่ว
อืม เคยได้นำเพิ่นจักเทื่ออีแม่ ที่เพิ่นตามมาบอก
ก็บ่หลายเทื่อแล้วสองเทื่อนั่นแหละ
บ่ แต่ว่าบอกเป็นโตเลย
อืมลางเทื่อแต่บอกเป็นโตลางเทื่ออันพันเพิ่นเป็นไผงูพญานาคเนาะ
หือ
ในหนองสระนั่น
ขึ้นมาจากสระบ่
พัน มาเป็นเรือนพญานาคเด้
ค่ะ
เป็นงูขึ้นมาพันนอนนาอันนั้นแต่หลายปีเลยล่ะแต่ยายบ่ทันได้เฒ่าปานนี้
อ๋อตอน ค่ะ ค่ะ
ได้รถพัน
ค่ะ
ว่าเขาขึ้นมาเขางัดก้อนหินออกอืมงัด
ค่ะ
งัดออกเพิ่นหด
เล่าความฝัน
เพิ่นหดเขียนเลขไว้
ค่ะ
เขียนแปดห้าสาม
ค่ะ
โอ้ยยายซื้ออืม
แปดห้าสาม
เออยายยายก็ซื้อมาตั้งสามโตอยู่บัดเอาแต่สองโตมันว่าบ่ถูกตัวนี้เพิ่นว่าตัวหนานั่น
ง ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นแล้วยายก็ได้
มันถูกตัวหลังบ่
ได้แต่ตัวหลัง
ห้าสาม หมายความว่ามันออกสามตัวบ่แม่นบ่งวดนั้น
อืม หือ
มันออกตัวใด
มันเพิ่นบ่ให้ถูก
อ๋อ ให้สะให้แค่สองตัว มันออกห้าสามบ่งวดนั้น
เพิ่น เออเพิ่นก็ว่า แปดห้าสามเพิ่นเขียนใส่ก้อนหินหมองพักตู้เพิ่นงัดออกมา
ค่ะ
แล้วช่องเบิ่งช่องเบิ่งเงินเพิ่นอันควบพันกันโอ้ย
ค่ะ ค่ะ
เหลือมคือทองใสคือเงินนี่นะ
ค่ะแม่
หมองเพิ่นอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นลงไปหัวขึ้นเพิ่นก็อัดไว้ติเงินเพิ่น
อืม แปดห้าสามงวดนั่นมันออกตัวใดแม่
จักยายก็บ่จือ
บ่แต่ว่าหักได้สองตัว
ได้สองโตเท่านั้นห้าบาท
โอ้ได้ห้าบาท
อืมเท่านั้นแหละละยายซื้อเลข
โอ้จือบ่ได้ดอกคันบ่หาสามกับแปดสามนี่ล่ะงวดนั้นเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็คือสรุปว่าอีแม่บอกว่าบ่ฝันพี่น้อง
ก็ บ่พันบ่พันหยังซื่อๆอยู่
แต่ว่าก็คันพี่น้องฟังแล้วก็คือบ่ได้เลขฝันสิได้แต่เลขมักเนาะค่ะแม่
นอนก็พัน จ้า
เอาเป็นเลขมัก
เท่านั้นแหล้ว
อ่ะสรุปตัวเลขเด้อพี่น้องที่เรามาเนี่ยคือบ่ทันได้ได้ตัวเลขจากความฝัน เพียงแต่เว้าให้ฟังว่าแต่ก่อนเคยได้
เพียแต่ <coughs> อืม
เพิ่นเคยมาหามาบอกเนาะแม่
จ้า
อ่ะย้ำตัวเลขเลขมักให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงแม่
ขามา
เลขชอบ
หมูขายยังไง
เลขสอบมันว่าเก้าหก
เก้าหก
อืม
ตัวเดียว
ฉัน ฉันชุดเจ้ามีเงินกะกลับเอาเฮ็ดขึ้นบนขึ้นล่างเอา
อืมอีแม่เน้นได้ก็
เท่านั้นแหละยายนั่นว่าสิเฮ็ดเลขล่างซื้อล่าง
อ๋อแม่สืบคุณยายสืบบอกว่าเอ่อจะเป็นชุดล่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ล่างตรงๆว่าแม่
เท่านั้นแหละ ตรงๆแล้วยาย
ตัวใดก็แม่เด็กลางตัวใดก็ครับ
เก้าหก
เก้าหก
จ้า
อืม
เก้าหกเด้อพี่น้องเอาผู้ใดได้ฟังแล้วก็จดไว้เด้อค่ะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จะได้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆที่เว้าที่เล่าสู่ฟังเด้อแม่เด้
จ้าจ้า
ออยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อมีโชคมีลาภที่เจ้าก็ได้
อขอบคุณค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เบิ่งก็ให้เพิ่นมีโชคเนาะแม่เนาะ
สาธุแม่
จ้า
เอาตัวเดียวหมอแม่เก้าหกนี่บ่
ตัวเดียวนะนะ
เก้าหกแต่มื้อนั้นเพิ่นได้เว้ามานำว่าเก้าสี่เด้แต่กันไว้แน่จักหน่อย
อืม
มันมีเก้าหกกับเก้าสี่แต่เพิ่นสิเน้นเก้าหกพี่น้องแม่นอยู่บ่ยาย
จ้า
นะคะอ่า
ผู้ใดเข้ามาชมตัวเลขของคุณยาย
สืบ
คุณยายสืบนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
โชคๆมันๆสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้
ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยเก้าหกนะครับเก้า
อ
จ้า
อืมแม่มักเก้าหกเพิ่นว่าบ่ได้ฝัน แต่ว่าแม่มัก
บ่ได้พันมักเองอันนี้
ครับ ครับ เป็นเด็กมักเนาะแม่อืมให้โชคดีมีโชคลาภนะครับก็คิดฮอดยายสืบเด้อครับเด้อคุณยายสืบก็อยู่บ้านคำม่วยนะครับเพิ่นน่ะ
อยู่ผู้เดียวพี่น้องยังแข็งแรงอยู่
อืมครับ คุณแม่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนะครับ
อายุเท่าใดก็แม่ปีนี้
เจ็ดสิบสี่สสิเขาสิบห้ายามเขาสิบห้า
โอ้ย่างเขาสิบห้า
เจ็ดสิบสี่ย่างค่ะ
ไม่ใช่ว่าย่างเขาสิบห้าเจ็ดสิบห้าคือสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า
อ๋อนึกว่าเขาย่างเขาสิบห้า
ค่ะ